ต้องใช้แรงที่ตูด เอาดีนะพี่บอยนะ
ขมิบตูดปึ๊บ เอ้ยได้เว้ยหลบไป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 พี่เองพี่เองพี่เอง
พี่บอยมา พี่บอยแข็งแรง
นี่เดี๋ยวดูไม่ได้ดูถูกต้องฮะเอ้ยมันจะดีเหรอไม่ดีไม่ดีลุกก่อนลุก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 
เดี๋ยว เอายืนไม่ได้
มึงเมื่อกี้ไม่ได้เลย
เอาไม่ได้เหรอ
โอ้มึงเมื่อกี้ไม่ได้เลย
มันต้องขึ้นอีกเปล่าวะ
ขึ้นนี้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 
ต้องขึ้นอีกป่ะต้องขึ้นอีก
เยอะแยะ
โอเคนั่งดีนะคะเอโกะมันหนักจังวะเอายัง เอโกะเอโกะแดกควายมาครับ
ด้วยความหวังดีจากเฮีย รายการนี้ไม่มีสาระ แต่ถ้าอยากได้แบบสาระแนะนำให้ไปดูธรรมะสวัสดีในรายการนี้มีเนื้อหาหรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม พวกลูกเด็กเล็กแดงสตรีมีครรภ์คนมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำและพวกที่เกิดบนทุ่งลาเวนเดอร์ก็ไม่ควรดู แต่ถ้าอยากจะดูก็เรื่องของมึง <laughs> แต่เฮียเตือนแล้วนะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนักกล้ามหมื่นแคมนะครับผม วันนี้เราจะมาเฮีย วันนี้เราจะมาวิดพื้นแข่งกัน
อ่ะ
แข่งกับพี่บอยดีกว่า
เฮ้ยคนนายด้วยคนนายด้วยคนนายด้วย
โค้ชนายกระจอก โค้ชนายกระจอกอ่ะ
แต่วิดพื้นปกติพี่จะสู้ผมได้เหรอ
วันนี้เรามีตัวช่วย
ยังไงยังไง
ปกตินะผมวิดมัน
มึงบังหน้าเขาเลยเหรอนี่ช่องเขานะ
ปกตินะผมวิดเป็นร้อย
มึงบังหน้าเขาไหม มึงมายืนบังเขาจริงๆเหรอ
ปกติผม
มึงมาทางนี้
ปกติวิดเป็นร้อย
อ่ะ
จริงป่ะ
วิดดูวิดยังไงวิดพื้นยังไงวิดให้ดูหน่อยวิดให้ดูหน่อย
พี่ไงพี่ไงพี่ไง
วิดดูหน่อยดูวิด
วิด เนี่ยตะกี้ตะคิวแดกนม
ดูวิดไป
อ่ะ
เนี่ย
อ่ะ
อย่างเงี้ย
หนึ่ง
อันเนี้ ยคือวิดพื้นที่ผิด
ผิด
เราไปเรียนกันยังไงวิดพื้นยังไง
มุกเหี้ย มึงนี่นะ
วันนี้คือเราจะวิดพื้นกันแบบไม่ธรรมดา
ได้
มีเพิ่มน้ำหนักนิดหน่อย
อ่ะได้โอ้
ที่นี่ยังไม่มีพวกลูกเหล็กอะไรอย่างนี้
ไม่มี
วันนี้เราเลยนี่ให้เอโกมา
นี่ไง
เขาต้องท่าอย่างนี้นะ
นี่ไง
เอามาสดใสสดใส
ครับผมชื่อจออะไรนะครับ
เอโกะ so hungry ค่ะ
เอโกโซ
ไม่อันนั้นจะอะโคตรไหนจ๊ะจี้
จะรีวิวของ
วันนี้คือเดี๋ยวให้เอโกนั่งหลัง หนักเท่าไหร่นะตอนนี้
นั่งหลัง
ใช่
นั่งหลังใช่ไหมเอ้ย
อ่ะ
ไปรถมา
รถอะไรวะ
รถมาเขานั่งหลังไง
ไอ้นายมึงนี่มุกไม่มุกบะเลย
นั่งหลังแล้วก็วิดพื้นไปดูว่าใครได้เยอะกว่ากัน
ได้
ได้
คือจริงๆกับก่อนที่จะถ่ายอ่ะชวนมาวิดพื้นบอกไม่มาบอกว่าเอโกะนั่งหลังมาด้วยก็ได้
พี่บอยจะวิดยังไงนะ
ฮะพี่วิดยังไงปกติถ้าวิดยังไง
ผมวิดคว่ำเมื่อกี้ไง
เอาโหผมนี่ปกติพวกอย่างนี้เลยปั๊บขึ้นนี่เลยปั๊บ นั่งได้ใช่ไหม นั่งได้ด้วย
เราแข่งแค่3 คนอ่ะ
แข่ง3 คน
ไม่มีใครมาเพิ่ม
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
จริงๆมีพี่วิทย์ด้วยพี่วิทย์บอกว่า อิ่มจะอ้วก
โอ้
อ่อน
ยใหญ่แต่กล้ามโอ้โห
เดี๋ยวให้คนนั้นเริ่มก่อนเลยแล้วกัน
ไม่
เอาลองก่อน
ตัวพี่ชูก่อน
ไม่คนให้ก่อนดิเอาเริ่มมาเฮ้ยมาเดี๋ยววิดพื้น มุมไหนมุมไหน
มุมนี้มุมนี้มุมนี้มันนี้ได้
ยังไง เอโกะนั่งเลยครับ
โอ้ยเอโกะ
แล้วมันนั่งอย่างนี้เหรอพี่
ลองนั่งต้องนั่งหันหน้าเหมือนกันป่ะ
นั่งอย่างนี้
อันนี้คือใส่กางเกงมาแล้วใช่ไหม อ๋อ ลองนั่ง
ไม่อย่าผมนั่งให้ดีกันเดี๋ยวผมขึ้นดีกันโอ้อย่างงี้
เอางี้เลยเหรอ
จับดีๆนะ
ดูว่า เอายัง
มา จับดีๆ
เฮ้ย
อ๋อคืออันนี้ลงอย่าขึ้นนะขึ้นนะดู นู่นเลย
ไม่ได้หรอก
อันนี้คือถึงหนึ่งทีไหม อันนี้คือถึงหนึ่งทีไหมไม่นะอันนี้ไม่ถึงหนึ่งทีไหมพี่บอย
ไม่ถึง
อันนี้หนึ่งทีแล้ว อันจะไม่ถึงหนึ่งทีได้ไงอ่ะดูนะอ่ะขึ้นนะเดี๋ยวอ่ะดูอ่ะดูอ่ะดู โอ้คุณหนักลง
คน
ไอ้ได้หลบไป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 พี่เองพี่เองพี่เอง
พี่บอยแข็งแรง
แต่เขานั่งจริงนะ นั่งท้องได้ไหม
ฮะ ไม่ได้อันนั้นฮะ
นั่งทับท้องนั่งทับท้อง
เขาจะได้เหรอ
นั่งได้
ได้ท้องนะเอาอย่างท้องนะท้องนะอย่าลงต่ำนะ นี่เดี๋ยวดูไม่ได้ดูถูกต้อง
เอานี่เป็นปกกันได้ไหมเนี่ย
ฮะเอ้ยมันจะดีเหรอไม่ดีไม่ดีลุกก่อนลุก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 
คว่ำหน้าไหมเดี๋ยวเอายิ้มไหม
มุมเมื่อกี้ไม่ได้เลย
เอาไม่ได้เหรอ
โอ้มุมเมื่อกี้ไม่ได้เลย
ไปแบบนี้ไปแบบนี้
มุมเมื่อกี้ไม่ได้เลยพี่
ลองเอาไว้ผมก่อน
เอาพี่เอาเลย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 
ต้องลองนี้ก่อนนะ มันต้องขึ้นอีกเปล่าวะ
ได้พี่
เฮ้ยหนัก ตัวหนักจังวะ
เฮ้ยขึ้นนี้ขึ้นนี้ขึ้นนี้
ต้องขึ้นอีกป่ะ
ขึ้นนี้ขึ้นนี้
ต้องขึ้นอีก
อย่างเงี้ย
โอเคนั่งดีนะคะ นั่งให้ดีนะคะ นั่งให้ดีนะคะเอโกะมันหนักจังวะเอายัง เอโกะแดกควายมาเหรอครับ เอโกะแดกควายมาเหรอครับ อะไรเนี่ยเฮ้ย
ไงเอโกะนั่ง น่าบีบไว้บีบไว้อ่ะอันนี้นั่งขึ้นมาขึ้นมาหน่อย โอ้บอกเลยนี่ผมแค่ดูช่องพี่นี่ผมไม่น่าเชื่อว่าผมมาเล่นด้วยมันจะฟินขนาดนี้พี่
ฮะเอายัง
โอเค โอ้โห หุย 18 19โอ้อะไรไม่มีแรงอ่ะ
เร็วเร็ว
อีกทีอีกที
เฮียสู้สู้
อีกฮึบ
สู้ดิโอ้หน้าแดงแล้วหน้าแดงแล้ว
ฮึบ หน้าแดงแล้ว
หน้าแดงแล้ว
เอ้ยไปอีกสองอีกสอง
พอละ
อีกสอง
พอละ หนักจังวะ ได้สองที
ฮะ
ได้สองทีได้
สองทีสองทีเอ้ยขออีกทีขออีกทีขออีกทีอีกทีฮึบเลยฮึบฮึบฮึบเลยฮึบ
สองที
โอ้โห
เห็นแล้วเห็นวิธีแล้วเห็นวิธีอ่ะผมวิทย์เหมือนกันมา
รู้สึกมึงติดใจนะนาย
ไม่เมื่อกี้เขานั่งกลางหลัง อันนี้นั่งที่ตูดอ่ะมา
แหมมึงอะติดใจนะ กูรู้นะมึงคิดอะไรไอ้นาย
ลงเลยนะก็ลงเลย
ลงเลยนะ
เดี๋ยวดูก่อนผมไหวผมเมื่อกี้หัวเราะอันนี้ตั้งใจได้ตั้งใจ
แต่กูรู้
ลงนิดหนึ่งลงนิดหนึ่ง
กูรู้นะมึงคิดอะไรไอ้นาย
พอแล้วคนลงนิดลงนิดหนึ่งลงนิดหนึ่ง
ไปนู่นใช่ไหม
ได้ใช่ใช่ ต้องใช้แรงที่ตูด ดูนะ
ขมิบตูดฮึบ เอ้ยได้เว้ย
สอง มันต้องขึ้นช้าๆถ้าเกิดลงเนี้ยขึ้น ถ้าเกิดลงมาแล้วขึ้นเลยไม่ได้ แต่นี้ได้
โอ้โห เฮ้ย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 มึงนึกถึงคนข้างหลังด้วย
ได้กี่ทีเนี่ย
ครึ่งที
ทีครึ่ง
นับเหรอวะมึงนับเป็นทีเหรอ
ไปเรือข้อสุดท้ายแล้วพี่บอย
พี่บอย
ได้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 
ถ้าพี่บอยได้3ชนะเลย
เอาชนะเลยผมมาสบาย
แรงนะ
แรง
แรงไปแรงไปพี่บอยอ่ะ
อ่ะ โหบอกเลยว่าคลิปนี้ผมเต็มใจเล่นมากครับ อ่ะ
อุ้ยพี่บอยไหวนะ ลงอีกลงอีก
โคตรหนักเลย โคตรหนักเลยตัว
พี่บอยเนี่ยลงแล้วขึ้นใหม่ทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง
เฮ้ยเฮ้ยลงไม่ได้เดี๋ยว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  อันนี้ออนได้ไหม
ออนได้
ออนได้ใช่ไหม
ติดเหลืองไหม
เหลืองเหลืองก็ชินแล้ว พี่บอยได้กี่ทีเนี่ยพี่บอย
พี่บอยได้สองที
สองทีสองที
เท่ากัน
สองทีสองที
ไหนที่บอกได้ไป20
หนักอ่ะ
ตัวคนหนักเลย
หนักจริงหนักจริงหนักจริง
หนัก
หนักจริงหนักจริงหนักจริง
หนักนะ
อ้วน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 
เราต้องลดน้ำหนักหน่อย
ใช่ต้องลดน้ำหนัก
กินไปตั้งขนาดนั้น
ปิดคลิปได้ปิดคลิปได้วันนี้สรุปเลยกี่ทีคนไหน
เอาสองที
เอาสองทีสองทีสองที
สองที
เท่ากันหมดเลยวันนี้ไม่มีใครแพ้ชนะ
ไปฝึกมาใหม่ไปฝึกมาใหม่
แต่มุมผมอะครั้งแรกแม่งไม่ได้เลย
ไม่ได้เหรอ
โคตรไม่ได้เลย
ผมว่าวิวดีนะ
โคตรไม่ได้เลย
ไม่ดีเหรอ
ดี
วันนี้ก็ขอบคุณนะครับผม3ช่องเลยโค้ชนายเอโกะแล้วก็พี่บอยรีวิวของ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ไปเจอกันสรุปคือเอโกะมันหนักกว่าแป้ง
หนัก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 
จริงตัวเล็กนี้หนัก
ลดน้ำหนักเลยนะ โอเคไปแล้วสวัสดีครับไปแล้ว